สวัสดีทุกคนนะคะ ให้ดูใบไม้ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆกำลังร่วงนะคะ ช่วงนี้สวยสวยดูพื้น ดูพื้น พื้น ร่วงเต็มเดี๋ยวเขาก็จะมากวาดนะทุกคน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทศบาลก็จะมากวาดแล้ว สวยไหมทุกคน สวยมากเลย ตรงนี้เป็น ม้านั่งนะสำหรับ ชาวบ้านนะ เวลา ออกมาข้างนอกบ้าน ถ้าหน้าร้อนก็จะใต้ร่มไม้แบบนี้นะเพื่อน ตอนนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ สวยๆเลย สวยมากจ้า ฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้ว ดูฝั่งนี้ สวย สวยไปอีกแบบ สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ตรงโน้นเป็นบ้านพักคนชราเห็นไหมตึกสูงสูง ตึกสูงสูงตรงนี้เป็น เป็นอพาร์ตเมนต์คนอยู่ตรงโน้นเป็นโรงเรียน โรงเรียนประถมนะคะ ให้ชมบรรยากาศหมู่บ้าน หมู่บ้านชนบทนะคะ บ้านนอก เมืองนอกนะคะ <laughs> บ้านนอกเมืองนอกสเปนนะคะ ทุกคนเห็นไหมสวยไหม ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลย สวยแต่ก็หนาวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ร่วงหมดแล้ว ถ้ามันเป็นออกสีแดงๆจะร่วงแล้ว ถ้ามันยังยังไม่แดงมันเป็นเหลืองๆก็ยัง ยังอยู่ได้อีกหลายวัน หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ รถมานะคะเป็นถนนนะในหมู่บ้าน สวยมากเลยเห็นไหม ตรงนี้เป็น โรงเรียน เด็กก่อนวัยเรียนนะคะเป็นของเอกชนตรงนี้ พี่แดงเคยทำงานอยู่ตรงนี้รับเด็ก เลี้ยงเด็ก นะจ๊ะ สวยไหม สวยจริง สวยจริงสวยจังสวยจังเลย ใบไม้สวยมาก สวยเหมือนคนถ่ายอีอี นี่ เห็นไหม สวย สวยจ้าจะกลับบ้านแล้ว ให้ดู ให้ดูบรรยากาศบ้านนอกเมืองนอก ให้ดูบรรยากาศบ้านนอกเมืองนอกนะจ๊ะ บ้านนอกเมืองนอกเทศสเปน นี่ บายบายนี่จ้ะ สวย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all